ตอนนี้เราก็มาถึงที่ Bempton Cliff แล้วนะจ๊ะ เราจะมาดูนกพัฟฟินกัน ไม่รู้ว่าจะเห็นไหม จ่ายค่าตั๋วคนละ 8 ปอนด์นะจ๊ะ 8 ปอนด์ แล้วเราก็จะเข้ามาดูเจ้าตัวนี้ หวังว่าเราจะเห็นนะวันนี้ อ๋อ คนเขามาส่องนกกันนะ เขามีกล้องส่องนก มาดูซิว่า <laughs> เราจะเจอไหมเจ้านกพัฟฟิน อยากเห็นมันมากเลย
ร้านเดียว3 วัน มันมีหลายอย่างอ่ะ มัน
อันนี้คือนกที่เขามาส่องกัน มีพัฟฟิน kittiwake หลายอย่างมาก
Yeah, that's what I did. I just arrived at the right hand side, so the fence in one
Three kittiwakes, like four kittiwakes, right?
Yeah, well, there's a kittiwake single one sitting
Zeta not shown doesn't fly anymore. The Zeta not shown.
Sorry, the puffins.
I will. And then just trying to scoop it up, and then just try and put it somewhere so that you can see the sea and feel at home. Yeah.
เมฆฝนมาแล้วเหมือนฝนจะตกอะ ผ่านมา1 ชั่วโมงแล้วยังไม่เห็นนกพัฟฟินสักตัวเลย จะได้เห็นไหมว่าวันนี้จะมีบุญไหมอ่ะ ฝนลงแล้วจ้า นึกว่าจะโชคดีไม่เจอฝน ฝนมาแล้ว สรุปคือเจอนกไหมคะ เจอนกเพียบเลย แต่ไม่เจอนกพัฟฟิน <laughs> ไม่เจอสักตัวเลย วันนี้มันไปไหนกันหมดก็ไม่รู้
ไม่น่าออกไปอีกรอบนึงอาจจะเจอ
เดี๋ยวไปทางขวาแล้วกัน แต่มันสายแล้วมันอาจจะไม่เจอแล้วแหละ เจอแต่นกพัฟฟินตัวปลอม เดี๋ยวซื้อพัฟฟินตัวปลอมไปก็ได้วะ ตรงนี้มีหัวช้างพี่ตุ๊ก นี่ ตอนนี้เป็นผู้ประสบภัยเรียบร้อย
อืม
<laughs> เม็ดเป้งมากเลย ไม่มีที่หลบด้วย <laughs> เปียกโชกแน่เลย
หาที่หลบไม่ทัน ทั้งลูกเห็บทั้งอะไร
<laughs> ตะกี้ยังหลบทันแล้วนี้ไม่ทันแล้วอ่ะ <laughs> เปียก <laughs> กางเกงเปียกโชกเลย ผู้ประสบภัย ลูกเห็บตก เปียกไปเลยจ้า พัฟฟินก็ไม่ได้เห็น
เปียกกันหมดเลย ทั้งลูกเห็บ
Precious bucket. <laughs>
Yes. Yes. There you go. ตรงนั้นอ่ะ
นี่ใช่ไหม เย้ finally.
เช็ดดิ เช็ด
เออนั่นไง
มันไม่ชัด
เออไม่ชัด ไป ภารกิจสำเร็จล่วง
สำเร็จลุล่วงเราได้เห็นเจ้านกพัฟฟินแล้ว
แลกกับฝน
<laughs> เปียกมาลอกแลกเป็นลูกหมา เห็นตัวหนึ่งก็ถือว่าได้เห็นเนาะพี่ตุ๊กเนาะ
เออถือว่าเห็น
เห็นไกลๆซูมแล้วซูมอีก ซูมจนตาจะแตก น้องมันเล่นตัว <laughs> มันสายแล้วด้วยล่ะ
เขาก็ต้องมีกล้องอะเราเองแหละเราไม่เตรียมพร้อม
ใช่ เราไม่ใช่สาย
คิดว่านกมันอยู่ใกล้ๆเรานึกว่าสวนสัตว์ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่ผีเสื้อเหรอผีเสื้อ นี่เรามาถึงเมือง Bridlington แล้ว ตรงนี้เป็น harbor
คนแก่
น้ำลง
อันนี้เตี้ยไปหน่อย
อันไหน
อันเนี้ย
<laughs> King Street Market สมบูรณ์นี่ไม่ใช่ไทยไม่ได้นะ
ไม่ใช่ไทยไม่ได้ครับผม
สมบูรณ์
เอาอะไรดี
มาเที่ยวเหรอครับ
มาเที่ยวค่ะพี่ตุ๊กกินอะไรอ่ะ จะกิน fish and chips
จะกิน fish and chip อะไรเนี่ย
มาทะเลไงต้องกิน fish and chips อ่ะ
มาทะเลต้องกิน fish and chip เอาเกี๊ยวซ่าเปล่า อันนี้เกี๊ยวซ่าไก่ หมัก ไก่กับผักกับไก่ ไก่กับผักกับไก่มันเขาเรียกอะไร
กับผงชูรส
เขาเรียก ผงชูรสกระเทียม
ว่ามันร้อนอยู่อ่ะ ร้อนอยู่
คนไทยมากินเนี่ยขาดทุนทุกที่เลยเพราะแถม
ไม่ปกติแหละ
ก็ปกติแล้วล่ะครับก็ธรรมดา
ปกติแหละแต่บอกว่าแถมไง <laughs> จะได้รู้สึกดี
แถมทุกทีเนี่ย
ซ่าไหม
เขาทำแบบฟิวชั่นนิดนึง
ใช่เป็นฟิวชั่นครับพี่
ฟิวชั่น ไม่ไทยแท้ใช่ไหม
ไม่ไทยแท้เลยคนทำแบบไทยแท้
คนบ้านไหนคะเนี่ย
ขอนแก่นครับผม
โอ้
ขอนแก่นขอนแก่นคือกัน
พี่กันแม่นบ่
ขอนแก่น
อำเภอใดล่ะพี่
ที่อยู่อำเภอเมือง
อำเภอเมืองกันเนาะ
แถมอีกแถมอีก
มาถึงทะเลไม่กิน fish and chip ก็ไม่ได้นะคะ เราก็ต้องมาจัด fish and chip แม้ว่าจะอิ่มแค่ไหน
กินกินแบบ ต้องกิน
<laughs> อิ่มจะตายก็จะต้องแบบว่าสั่งมาให้ได้ เพราะว่ามันอยู่ทะเล อยู่ทะเลก็ต้องกิน fish and chip นะคะ
Pardon? Corn, please.
กิน fish and chip แล้วก็ต้องกินไอติมใช่ไหมพี่ตุ๊ก
ติมต่อ อร่อย
นี่วันที่สอง <laughs> มากินเป็นครั้งที่สอง มื้อที่สอง <laughs> อร่อยมาก วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวแซ่บน่ากินมาก ดูสิ มีไข่ มีหมู แล้วก็ส้มตำปูปลาร้าอีกแล้วนะคะ เครื่องปรุง น่ากินมาก น่ากินมาก